ดันอย่างเงี้ยแล้วก็ดันทีเดียว ทีแทบได้ แต่ตูมแรกก็ไม่ได้ช็อต นี่เดินมาได้เดินได้
อยู่นี่หวะโถ่เอ้ย นึกว่าไม่อยู่ กัดเสร็จมันวิ่งเข้าหาเข้าหาตัว
อยู่อยู่ โตไหม
โดนที่ไหนปลาช่อน
เออไม่ค่อยวิ่งเลยอ่ะโอ้ช่อนใหญ่นะ
คราวนี้แหละ ตอนยกขึ้นเนี่ย <laughs> พื้นที่ยืนไม่มีครับ นะ
อย่าลืมอุปสรรคด้วยนะครับ
โอ้โห
ได้ครับ โอ้โหโดดโชว์ครับโดดโชว์
เอ้ย
ทุลักทุเลมาก
อ่า ไปขึ้นขึ้นบกก่อน
โชว์หน่อยนะโชว์หน่อย
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นบกก่อน
เดี๋ยวขึ้นบกก่อน นี่ครับ
โอ้ไซโลครับ
ตัวนี้ size size โลเลยนะครับผม กัดเข้าไปเอ่อเนี่ยครับ มิดในลำคอเลย อ่าก็ทีแรกนะครับมันกัดเนี่ย ผมก็คิดว่ามันกัดไม่โดนนะครับเพราะว่ามันกัดเสร็จแล้วมันวิ่งเข้ามาหาเราเลยสายมันก็หย่อนนะครับ แต่พอวิทย์ดูอ้าวติดนี่ว่า นะครับปลาช่อนนะครับกัดสายแก้คันจิ๋วครับ สายแก้คันจิ๋วเนี่ยเราไม่ต้องสร้าง action นะครับพอลากมาเนี่ย เหยื่อมันจะเกิด action ของมันเองนะครับสายหน้าสายซ้ายสายขวา เอ่อเรียกความสนใจของปลาได้ดีมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ ฝนเพิ่งเพิ่งเพิ่งหยุดนะครับ แล้วก็ คลองเนี่ยเป็นคลองลอกใหม่นะครับผมก็เลยลองตีดู ก็มีตัวกัดจริงๆครับ นะครับตีเลาะข้างๆนะครับตีไปเรื่อยๆครับคือเราก็ไม่รู้ว่าปลาอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ลองตีดูถ้ามันไม่กัดเราก็ย้ายที่นะครับ โอเคครับผม สายแก้คันจิ๋วครับ เรียกความสนใจของปลาได้ดีนะครับสุดยอดมากครับผม